บ่ได้ทำ <laughs> มันบ่กดให้ เอาใหม่
เอ้า ก็ว่าเพิ่นกดแล้วเหรอเนาะ
เออ ก็ยังถามอยู่ มันมีคอมเมนต์บ่วะ นี่นะคะ มีคนเข้ามาเบิ่งหรือยัง เดี๋ยวเบิ่งไปเอา ไปเบิ่งแม่ค่ะ
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มาปลูกแตงเด้อ วิธีการปลูกแตง เสร็จจากไร่จากนาแล้วก็มีงานอะไรทำก็ปลูกแตง ทำร่อง มีทำร่อง แล้วก็มาทำหลุม ทำหลุมก็หยอดเม็ด หยอดเม็ดแล้วก็พ่นยางใส่ แล้วก็ปลูกให้มันสวยงาม
นี่นะคะ วิธีการปลูกหรือว่าวิธีการหยอด วิธีการเป็นปลูกนะคะ ผู้หนึ่งค่ะคือเป็นคนทำหลุม คือทำหลุมมาคือเฮ็ดหลุมสองฝั่ง สองฝั่งของคูแตง ร่องแตงค่ะ สองฝั่ง หลุมละเท่ากัน ผู้หนึ่งก็หยอด หยอดตาม หยอดนะคะ อันนี้เม็ดแตง นี่เม็ดแตง หยอดหลุมละ 2 เม็ด 2 เม็ดต่อหนึ่งหลุม คือหยอด หยอดลงหลุม ถ้ามันเกินสองหลุมหรือสามหลุมก็เก็บคืนนะคะ เดี๋ยวมันจะออกหลายโพด เราก็หยอดไปเรื่อยๆ พอหยอดแบบนี้เสร็จ ตามด้วย แม่จะเอาพอดีดัน พอดีดันพี่พ่อ เอายังก้มตามหลัง ฮะ พอดีดัน โคลาลาน หยอดตามกบอีก แล้วก็หยอดพอดีดันเสร็จแล้วก็สิเอาขี้หมูกบด้วยขี้หมูอีกรอบ ปลูกแตง คืออาชีพเสริมของเกษตรกร พอหลังจากเฮ็ดนาแล้ว นาเฮ็ดหยังก็บ่มีรายได้หยังก็มาปลูกแตง เพื่อช่วงนี้โควิดเนาะค่ะ มีโควิดออกไปไสบ่ได้ ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็อยู่ตามบ้านตามหยัง หมู่ๆ มีๆ ก็บ่มีแนวเฮ็ด ก็ปลูกแตง ครอบครัวนี่ปลูกแตง แม่ปลูกแตงกวาแล้วก็แตง แตงโมพร้อม
เราก็ต้อง
อันนี้ก็เพิ่นยังสิอยากได้แผงโซลาร์เซลล์ เพื่อที่ ปั่นน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ได้ลดค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ ลดค่าน้ำมัน อันนี้ดูดน้ำก็จากน้ำบาดาลนี่ก็เบิดมื้อละหลายร้อยอยู่เด้ค่ะ เกือบพันอยู่แล้ว เอาอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ หยอดไปเรื่อยๆ ค่ะ เอาขี้หมูกบหยอดแล้วก็เอาขี้หมูกบแบบนั้น นี่คอมเมนต์หน่อยสิ
ประมาณ 45 วันก็ได้เก็บจ้า
หันไปหาป้าน้อยบ่ ตากล้องก็บ่เว้าหยังเลย
เหี่ยเบิดล่ะ
ยังเหี่ยอีก
คนดู ชื่อว่าหยัง ชื่อว่าหยัง
เข้าไปกดติดตามเลย ทำคลิปนี้ดังค่ะ คนถ่ายค่ะ
กล้องบังน้ำ
พี่บ่าวเข้ามา
เห็นแต่เด้อ
ไอ้บ่าวเข้ามาเบิ่ง
คุณภาพดี ปลูกแล้วก็งาม
สิพาไปเบิ่งรถแมคโครจกน้ำเด้อครับ
ว่าไปเบิ่งรถแมคโครจกน้ำแล้ว
แม่นหยังมาถ่ายแมคโครบ่ นี่ผู้ขับแมคโคร เมืองรอด อายุ 64 ปี ขับแมคโครตักน้ำ ดู เปลืองน้ำมันจัก
เปลืองอะไรเนาะ
เฮ้ย
เปลืองน้ำอยู่แต่มันจะบอกว่าเปลือง
นี่แหละแมคโครนี่ เนี่ยแมคโคร ซื้อก็บ่ได้ซื้อจักบาท นี่การหดก็ต้องหดแบบนี้ ภาษาไทยเรียกว่า รดน้ำ ภาษาอีสานว่าหดน้ำ แม่นบอกว่า ตากล้องอยากได้ตากล้อง สั่งมาจาก ประเทศไหนวะ ตากล้อง นี่ รดน้ำแบบนี้หดค่อยๆ หดค่อยๆถ้าหดแห้งหัน มีมักแตงโอ้ ไหลไปทางอื่น ผู้ที่เขาบ่เป็นเด้อ คนที่เป็นแล้วก็บ่ว่ากัน คนที่ คิดจะปลูกแตง เอา คนที่เป็นแล้วก็บ่ว่ากัน
ปลูกหยังอันนี้
อันนี้ ปลูกแตง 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 พันธุ์ BOG ปลูกแตงข้าง โอ้ยน้ำกันลำบาก ได้น้ำบาดาล จากบาดาล
มันบอกแล้ว แดงก็มาแล้ว แล้วแล้ว แล้ว ใส่เลิกได้
เอาปิดกล้องซะ
พ่อก็มาเอาสมุนกันมาเด้อ ไม่ลืมแต่แล้วว่ากระเป๋า
อันนี้คือวิธีการหยอดโพลีดานเนาะค่ะ
รู้การหยอดบริการ
การหยอดโพลีดานจะหยอดแบบนี้ เทลงหลุมขย่องขย่องขย่องลง กบ
กระชอกกระชอก
กระชอกกระชอก หยอดพอดีดานลงแล้วก็ตามด้วยเอากันแมลงเพื่อที่กันแมลงบ่ให้แมลงมันมาเจาะมันมาอันนี้นะคะ
ครับ
เสร็จจากอันนี้แล้วเฮาก็กลบด้วยขี้หมู เอาขี้หมูมาหยอดกบกบกบตาม
เอาน้ำเข้า
แล้วก็เอาน้ำเข้า แล้วก็เอาน้ำหยอด เอาน้ำแมคโครหามาเทราดอีกแบบเนี้ย
เอาแมคโครมาจกน้ำ
แมคโครมาจกน้ำราด
ประมาณ 1 อาทิตย์
แล้วประมาณ 1 อาทิตย์
มันจะออก
เม็ดแตงก็เริ่มออก
ไปบ่ฮอดอาทิตย์แหละ
ออกหนอกออกหยัง
3 มื้อมันก็ออกแล้วทำแท้
3 วันมันก็ออก เอา
วันก็ออกครับมันร้อน
รอดดอกมันมะนาวดอก
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้คือมาสาธิตการปลูกหยอดแตงลงหลุมให้เบิ่งซื่อๆ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วตามไปดูใน YouTube ช่องทาง YouTube นำด้วยค่ะ เห็นช่อง YouTube ลุงนำชื่อ ดาริกาวงเตชะ ชื่อจริงเลยค่ะ เปลี่ยนช่องแล้ว พ่อบอกให้เปลี่ยน